ระหว่าง Araxys สองจุดศูนย์ Sheriff กับ Protocol เจ็ดแปดหนึ่ง ขีด A Sheriff สองตัวนี้มีการห่างของ tier เนี่ยอยู่คนละโลกเลยนะครับผมแต่เราจะจับมาปะทะกันดูว่าตัวไหนเนี่ยมันน่าซื้อกว่าเพราะว่า tier ไม่ได้สำคัญเสมอไป แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ
หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี เกม Mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
ตัวแรกเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในตลาดอยู่เลยนะครับสำหรับตัวของ Araxys Sheriff นั่นเอง ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ สองหนึ่งเจ็ดห้า วี พี มีสี่สีอัพได้ สี่ ขั้นมีแอนิเมชันการสังหาร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สานต่อจาก หนึ่งจุดศูนย์ ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า Araxys หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเนาะตัวนี้ก็มีความสวยงามเรียบหรูตามแบบของ Araxys เลย เดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของ Araxys กันดูดีกว่าว่าเราจะรู้สึกยังไงและมีหน้าตาเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ
แล้วครับตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นกันที่ Araxys Sheriff นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยต่อยอดมาจาก หนึ่งจุดศูนย์ ได้เป็นอย่างดีอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่เอฟเฟกต์ของเขา ควักขึ้นมานะก็จะกางปีกออกมาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงยิงกันบ้าง ก็ยังเป็นปวกๆเหมือนเดิมนะครับ อ่าเส้นกระสุน ว่ามหายไวนะครับแต่จะช้ากว่าโปรโตคอลนิดนึงอันนี้รู้สึกได้เลย อ่าแต่เราก็ไม่ได้สังเกตหรอกมันเป็นแค่เสี้ยววิเล็กๆเท่านั้นนะครับ การยิงนะเท่าที่ผมได้ลองยิงทั้งสองตัวละไอตัวเนี้ยยิงด้อยกว่าโปรโตคอลนิดนึงอันนี้ส่วนตัวนะหลายคนอาจจะชอบตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย Sheriff Protocol ยิงดีกว่าครับ ประมาณนี้เลยนะฮะมันจะมีความกระด้างกระด้างนิดนึงแล้วก็มีความยิงยากนิดนึงนะครับอันนี้ส่วนตัวเลยนะ จึ๊บ อ่าประมาณนี้เลยสำหรับตัวของ Araxys Sheriff ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวของ Protocol กันบ้าง
ตัวถัดมากับ Protocol เจ็ดแปดหนึ่ง ขีด A Sheriff ครับ ตัวนี้จะอยู่ใน tier Ultra Edition เลยนะครับ และที่สำคัญตัวนี้มีสีสีอัพได้ ห้า ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารนะครับ พอคุณอัพถึงขั้นที่ ห้า ปุ๊บ คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีไปได้นะครับ ซึ่งมันจะมีการแบ่งเพศด้วยผู้ชายกับผู้หญิง และมีการแบ่งภาษาในการพากย์ด้วยนะครับผมอย่างเช่นภาษาญี่ปุ่นนะมันก็จะมีภาษาญี่ปุ่นรองรับนะครับ สีชมพูสีเขียวจะเป็นเสียงของผู้หญิงนะครับ ส่วนสีดำแล้วก็สีแดงน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นเสียงของผู้ชายนั่นเองครับไงก็ไปดูตัวอย่างและข้อมูลในห้องฝึกซ้อมกับผมได้เลยครับผม
เอาละครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกับ Protocol เจ็ดแปดหนึ่ง เอ กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองควักให้ดูกันก่อนนะสำหรับตัวนี้ อ่าควักขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ มีความเป็นหุ่นยนต์สูงมากๆนะเวลากดโชว์ อ่ะก็จะเป็นเสียงผู้ชายแบบนี้เลยนะครับ
User performance will be monitored.
อ่ะเดี๋ยวเราลองมายิงให้ดูกันบ้าง เป็น skin หนึ่งตัวที่ผมคิดว่าสวยแล้วก็ยิงนุ่มที่สุดนะครับผมแล้วก็ยิงดีเกือบจะที่สุดในเกมแล้วสำหรับโปรโตคอลตัวนี้นะครับ อ่าความรู้สึกมันจะแบบนุ่มๆ คุ้มง่ายนะไม่ดีดไม่แบบว่า ดึงสายตาเหมือนกับ skin ตัวอื่นนะครับที่เราเคยเอามาเปรียบเทียบกันเนาะ นี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูเสียงของผู้หญิงกันบ้างครับนั่นก็คือสีชมพูครับผมแล้วครับเราเข้ามาดูตัวของสีชมพูกันบ้างนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเสียงพากย์ของผู้หญิงนะเดี๋ยวผมจะลองกดโชว์ให้ดูนะครับ
Welcome to the protocol platform.
อืม
Alert. User performance will be monitored.
ประมาณนี้เลยนะครับควักขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนกันแบบนี้นะเส้นกระสุนก็จะเป็นสีชมพูนะครับ วาบหายไวมากนะครับ skin ไหนที่มีการวาบหายของกระสุนที่ไวนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยไม่หลุดโฟกัสได้ง่ายเนาะ ประมาณนี้เลยครับสำหรับเรื่องของโปรโตคอลนั่นเองนะถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยเข้าตลาดแล้วเราควรซื้อเก็บไว้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าซื้อเก็บไว้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็น skin ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับประมาณนี้เลย ครับเรามาสรุปกันสำหรับตัวของ Araxys Sheriff และ Protocol เจ็ดแปดหนึ่ง A Sheriff นั่นเองครับสองตัวนี้เนี่ยถือว่ามีราคาห่างกันพอสมควรนะครับถึง สามร้อย วี พี เลย Protocol สองสี่เจ็ดห้า ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น Araxys เนี่ยก็จะเป็น สองหนึ่งเจ็ดห้า นะครับสามร้อย ประมาณนั้นเนาะถ้าถามถึงเรื่องของฟีเจอร์แล้วก็ความสวยงามเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปตามแบบตามความชอบของคนด้วยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันสวยงามทั้งคู่นะคืออันนึงก็ดูเท่ไปเลยอีกอันนึงก็ดูแบบว่าโอ้ล้ำสมัยไปเลยนะครับซึ่งด้วยความเป็น Ultra Edition ของเขาเนี่ยมันก็จะมีความอลังการเวอร์วังมากกว่าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงพากย์ที่มันเปลี่ยนได้เนาะการอัพสีอัพขั้นอะไรต่างๆนะรวมถึงแอนิเมชันในการสังหารด้วยนะครับ Araxys เนี่ยถ้าเน้นยิงโอเคไหมโอเคถ้าสมมติว่าเน้นเก็บสะสมสวยไหมสวยนะครับสวยทุกสีเลยโปรโตคอลก็เหมือนกันครับสวยทุกสีเน้นยิงเน้นใช้งานก็ทำได้ดีทั้งคู่ครับทั้งนี้ก็แล้วแต่ทุกคนแล้วแหละครับว่าจะไปเลือกตัวไหนนะถ้าสมมติว่าเป็นผมนะถ้าให้เลือกแค่ตัวเดียวนะผมจะเลือกไปทางของโปรโตคอลมากกว่านะครับเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะมีดีไซน์ที่เหมือนกับหูกระต่ายอันเนี้ยผมชอบมากๆนะครับส่วน Araxys เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะมันก็สวยแต่แบบว่าผมชอบทางโปรโตคอลมากกว่านั่นเองครับทั้งนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะบอกกันได้นะว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันแล้วก็รู้สึกยังไงกับ skin สองตัวนี้หรืออยากให้ปะทะ skin ตัวไหนอีกสามารถที่จะคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปเอาไว้เจอผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Hostile down.
Here.
Reloading.
Confirmed.
One enemy remaining.
Four down.
Right here. Scanning ahead. Take flight. Enemy marked.
Spike planted.
Shock dart.
Eliminated.
Right here.
One enemy remaining.
Shot in a smoke.
Last place.
Planted.